Undertale อันเดอร์เทล Howdy ฉันชื่อลอรี่เองนะ และเกมนี้มีชื่อว่า Undertale ฉันจะสอนวิธีการสู้ให้เธอเอง เห็นปุ่มไฟนั้นไหม ฉันแนะนำว่าอย่า เมอร์ซี่ ไปและไป Howdy ฉันชื่อฟลาวี ฟลาวี the flower เธอต้องมึนมากๆแน่ๆฉันจะสอนเธอเองนะ เห็นหัวใจนั่นไหม นั่นคือวิญญาณของเธอ วิญญาณของเธอ ยัง อ่อนอยู่ แต่จะเทพขึ้นได้ถ้ามีเลเวลเยอะมากขึ้น เลเวลย่อมาจากอะไรน่ะเหรอ เธออยากได้ love ความรักใช่ไหม ไม่เป็นไรนะฉันจะแบ่งปันความรักให้เธอเอง เพิ่งรู้จากกันเองนะ แถวๆนี้ความรักนั้นแบ่งปัน ผ่านทาง เม็ดขาวๆแห่งความ friendly พร้อมนะ โอ้ย ไอ้โง่ ในโลกนี้มัน คือการฆ่ามันก็ถูกฆ่า ตายไปซะ พิว เย้ติดตามต่อไปเย้ไปไปไป อ่านมากี่นาทีไม่รู้ ปีศาจอะไรที่ร้ายและแย่สุดๆบังอาจมาทำร้ายเด็กตัวน้อยผู้ใสซื่อและน่าสงสารได้เนาะ ฉันชื่อทอเรียลเป็นผู้ดูแลโบราณสถานแห่งนี้เอง ตามมาเจ้าหนูฉันจะนำทางให้เธอเอง คุณเห็นบ้านหลังน้อยๆน่ารักในโบราณสถานคุณถูกเติม ความมุ่งมั่น โบราณสถานแห่งนี้มีปริศนามากมายที่ไม่มีใครอยากไม่ให้มี15 นาทีผ่านไป สนามหนาวที่นี่ จริงๆแล้วมีเซ็นเซอร์ตรวจให้ไม่ให้ตัดไม่ให้แทงใครได้แต่ว่ามันดูน่ารำคาญและ What the fuck เพราะเราสองคน strong กันไป เยี่ยมมากหนู เอาที่สบายใจ นี่เจ้าหนูเธอทำอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ เดินมาห้องนี้ด้วยตัวเอง ไประบายยกโทษให้ฉันด้วยนะ เดินผ่านห้องนี้ด้วยตัวคนเดียว เดินผ่านห้องนี้ด้วยตัวคนเดียว ไม่ เดินผ่านห้องนี้ด้วยตัวคนเดียวทำไมไม่ได้เนี่ยทำไม่ได้เลยทำไงดีทำไงดีครับเมื่อกี้ แม่แพ้ มาแล้ว Don't touch my child. อย่าแตะต้องเด็ก ไอหมีกินเด็ก ไปตายซะ ควาย ควาย Don't touch your child. สงกรานต์ต้องรดน้ำดำหัวคนแก่ Do you want to have a battle? Do you want to have a battle? Pew. ฮะ <laughs>
อืม
แค่ Do you want to have a good time? Yes. Oh. สปวดตาย ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ มีกี่ตอนเนี่ย อ่านตอนให้จบเลย รอจนกว่ามันจะเริ่มเสร็จ Howdy นี่คุณเขียนเอง ถามว่าตอนไหนอัพเมื่อไหร่ เพิ่งวาดได้หน้านี้ <laughs> ก็ต้องเข้าใจว่ามีอีกซีรีส์หนึ่งต้องเขียนเรื่องนี้ก็บอกแล้วว่าว่างจากเรื่องนั้นค่อย ฮะ คืออะไรอ่านผิดแน่ ไม่ค่อยสะดวกมาก เพราะแท็บเล็ตแบตเสียเหมือนกัน ชาร์จข้ามคืน 3% เหมือนเดิมต้องปิดเครื่องชาร์จ อัพมานี่ อยากคุยด้วยกับ 500 กว่าชีวิตที่ติดตามเรื่องนี้ เลือกที่จะไม่อ่านก็ได้ ตามสบาย ตามชื่อตอนนี้เลยคือนอกเรื่อง คือถ้ามีคนสังเกตจริงๆ เราไม่วาดอันเทลให้โมเอะแม้ว่าเราจะทำได้โซวิกแซนฟริกเราเอามุกอย่าแตะต้องเด็กมากรบ เราไม่วาดฮอเรียมีหน้าอก ไม่มีใครสักคนหน้าอกยกเว้น อันไร ฮ่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก เราแอบดีใจด้วยซ้ำที่ไม่มีใคร request รูปวายแซนฟริก อย่างมากเราก็แค่แซนเกาหัวฟริก ถ้าอยากเห็นรูปวายรูปเรทอะไรที่มันออกแนว ไม่รู้ในเรื่องราวฝันไปเถอะ มันยาวจริงไม่อยากอ่านแล้ว นอกเรื่องอะไร แป๊บ